สวัสดีค่ะ มาทานข้าวกันค่ะทุกคน อาหารก็จะกินแบบซ้ำๆนะคะ <laughs> กินส้มตำกับสิ้นหลอด <laughs> หมูแดดเดียว หมูแดดเดียว ปิ้งปลาทู หอมหอม อากาศหนาวเหงาค่ะ งานก็ไม่ค่อยมีทำ เพราะว่าไม่ได้ไปขายของ ก็จะอยู่บ้านคนเดียวแบบเนี้ย ข้าวเหนียว <coughs> เป็นข้าวใหม่ มันจะเหนียวมากเลยค่ะทุกคน มันจะอุ่นไม่ได้เลย ข้าวเก่าหมดแล้ว ส่วนตัวชอบกินข้าวเก่านะ ข้าวใหม่มันนุ่มไป มันเหนียวไป หลายคนถามเรื่อง ฟู้ดทรัค ใช่ไหมคะ ว่าทำไมไม่ยังไม่ทำ ตอนนี้ มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะทุกคน หลังจากที่ ไปดูรถนะคะ วันนั้นก็ไปหาหมอ ไปตรวจร่างกายประจำปี แล้วทีนี้ไปพบว่า มีปัญหากับร่างกาย คุณหมอเขาให้ <coughs> รอดูผลอีกหกเดือนนะคะ ถ้ามันไม่ดีขึ้นเขาจะให้ผ่าตัด ก็เลย ได้พักเรื่องนั้นไว้ก่อน เสียใจนะคะ ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจเนาะ แต่ว่า ถ้าซื้อมาแล้วเราทำไม่ได้อะไรเงี้ย เราจะเสียใจหนักกว่าเดิมนะทุกคน เพราะว่า ถ้าซื้อโจสีต้องทำเองค่ะ และอีกอย่างอ่ะ เงินที่จะไปซื้ออ่ะ มันก็เป็นเงินทั้งหมดที่โจสีมีนะทุกคน ถ้าเอาเงินทั้งหมดไปลงอ่ะ มันก็คงจะเสียใจมากกว่านี้เนาะ ถ้ามันทำไม่ได้อะ เคยเจอคำพูดนี้เนาะ มันตรงกับเรามากเลยอะ ที่เขาบอกว่า เจอขวานงาม อ๋อไม่ใช่ เจอไม้งามเมื่อตอนขวานฉันบินอะ <laughs> มันใช่เลย เมื่อก่อนมาใหม่ๆอะแข็งแรงดี ปีแรกแข็งแรงดี แต่คิดไม่ออกว่าต้องทำอะไร คิดออกก็ไม่ค่อยมีทุนด้วย พอตอนนี้ รู้วิธีหาเงิน แต่ร่างกายก็สู้ไม่ไหว ทำไม่ได้ ก็เลย ทำก็ก็แก๊กๆนี่แหละ ไม่เป็นไร ก็พอได้กินอยู่ อาจจะไม่รวยเหมือนชาวบ้านเขาก็ ไม่เป็นไรค่ะ มันน่าเศร้าเนาะ <laughs> แต่ทำอะไรไม่ได้นะทุกคน เพราะเรื่องสุขภาพเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อะ ที่ไม่อยากพูดถึงเพราะว่ามันน่าเบื่อ มันเป็นเรื่องที่เศร้าแล้วก็มันน่าเบื่อก็เลยไม่อยากพูดถึง แต่มีหลายคนถามเข้ามาไง ว่าทำไมเงียบ ที่ไปขายของทุกวันเนี้ย ก็มีแต่ คือ ยกของหนักไม่ได้ตอนเนี้ย เดินเยอะไม่ได้ แล้วก็ เครียดไม่ได้ <laughs> บุญกิจกรรมบัง ก็ทำ YouTube ไป คิดคอนเทนต์ไม่ออกอีกว่าจะทำอะไร ข้างนอกก็หนาวไป ไม่ทำ YouTube ก็เหงาเนาะ อยู่คนเดียว เหงาเหงา แต่ยังกินข้าวแซ่บอยู่เดียว แซ่บแซ่บกินอะไรก็อร่อย กินเมนูเดิมๆก็อร่อย ซื้อชะอมมา ซื้อมาเยอะ แต่ไม่อยากเอาไปทำแกงก็อยากกินสดๆ ไม่กินกับน้ำพริกก็ กินกับส้มตำเนาะอร่อย <laughs> หลายเดือนแล้วนะคะเขาไม่มา เขาจะส่งมาจากฟลอริดานะคะทุกคน โอ้ยเผ็ด